กระโดดสองครั้งมั้ง
เหรอ
แล้วก็กระโดดไปข้างหลัง
อืม
ทำได้ไหม
แล้วก็ขวาแล้วก็ซ้าย
เออ
แล้วก็ไม่มีเลย
ทำได้หมดหรือเปล่าที่พูดมาเนี่ย
คุณครูบอกคะแนนป่ะว่าได้กี่คะแนน
ไม่บอก
อ๋อแต่โยนลูกบอลอาร์ตี้โยนได้กี่ลูก
สองลูก
อืมมีคนโยนได้ศูนย์ไหม
มี
เหรอเยอะไหมลูกเยอะไหม
น้อย
เหรอ
ทั้งคู่เอง
เหรอ อืมแล้ว
ได้ทำได้คู่
คู่อะไร
สองเป็นคู่
อ๋อ
สองวงกัน
แล้วข้อสอบมีกี่ข้อมีสามหน้าเหรอข้อสอบอ่ะ
มีสองใบ
มีสองใบใบหนึ่งมีกี่ข้อ
หนึ่งมีสองนี่สาม
สามใบ
ใช่
แล้วใบหนึ่งมีกี่ข้อลูก
ใบหนึ่งเหรอ
อืม
ใบหนึ่งคืออะไรอ่ะ
หนึ่งแผ่นน่ะมีกี่ข้อ
หนึ่งแผ่นเหรอ
อืม
อะไรเนี่ยหนึ่งแผ่นคืออะไร
หนึ่งแผ่นเนี่ยมีข้อสอบกี่ข้ออาร์ตี้ตอบได้กี่ข้ออาร์ตี้
หนึ่งแผ่นอะหนึ่งแผ่นอะที่ตอบได้หมดเลย
แล้วถูกไหมตอบได้หมดแล้วถูกไหม
ถูกถูกทุกข้อเลย
อาร์ตี้รู้ได้ไงว่าถูก
คุณครูก็คุณครู
คุณครูบอกเหรอ
ก็คุณครู
คุณครูเขาถามแล้วที่ก็ตอบได้ใช่ไหม
ทอทงนอหนู
อ๋อทอทงนอหนู
ชอบตัวอะไร
เออชอบตัวอะไร
แล้วก็เขียนไปเลย
อ่าแล้วหนูเขียนว่าอะไร
ก็คือไก่จอจานมั้ง
อะไรคุณครูถามว่าอะไรนะ
จอจานมั้ง
คุณครูถามว่าอะไร
เฮ้ยไม่ฟังเลยทุกทีเลย